สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่
ครับ
เอ็น เอ็กซ์ Battle นะครับในวันนี้เราก็จะมาเล่นในส่วนของ
N X Battle
Yu-Gi-Oh!
ครับ
Structure Deck อันใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับอย่าง Blue Eye White Dragon กับ Deck
Dark Magician นะครับ
โอเคครับผมจะเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลย
โอเคครับ ตอนแรกเราก็ต้องมาหาผู้เล่นก่อน
โอเคเราใช้
ก็เริ่มจากฝังฉุบครับฝังฉุบ
ใช่ ไปชุบชุบ
ชุบ
อ่า ผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ
อ่ะ ครับผมอ่าเริ่มต้นยูกิจะจั่วการ์ดห้าใบนะครับ
อ่าใบขึ้นมาปึ๊บผมใช้การ์ดเวทมนต์ Soul Servant ครับ
ครับ ผม
Soul Servant สามารถหาการ์ดที่เป็น Dark Magician หรือระบุ Dark Magician อยู่ในเทค
ครับ
ขึ้นมาโปะไว้ที่ top deck ได้หนึ่งใบ
อืม โอเคครับ เอาเลย
ผมต้องเป็น Magician Rod จากนั้นนำ Magician Rod มาวางไว้ที่ top deck ผมมอบการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ผ่าน
ครับผม เข้า turn นะครับ Draw phase จั่วการ์ดครับ
โอเค
Standby phase ครับ Main phase ครับ
ครับ
Normal Summon ครับ Maiden with Eye of Blue ครับผม
ครับผม
จากนั้นนะครับ ขอเซตการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็
ครับ
End phase เลยครับ
ครับตาม draw phase ครับ
ครับ
main standby phase main phase ครับ
ครับผม
ลง Magician Rod เข้ามาในสนามครับ
ครับ ลงสำเร็จครับ
เมื่อเข้ามาในสนามทำการ search เวทหรือกับดักที่มีการระบุ Dark Magician อยู่ในเทคขึ้นมือได้ครับ
ครับผม
ผมเลือก Dark Magician Magical Circle ครับ
โอเค
ใช้ Dark Magician Magical Circle ครับ
ครับ
สำเร็จไหมครับ
สำเร็จครับ
โอเคครับ เมื่อเมื่อใช้งานดูการ์ดสามใบบน
ครับ
เลือกการ์ด Dark Magician หรือเวทที่ระบุ Dark Magician ผมเลือก Dark Magician ครับ
โอเคครับ
การ์ดที่เหลือจะเรียงตามชอบระวางไว้ที่ top deck ครับ
โอเค
โอเคครับ จากนั้นหมอบการ์ดอีกหนึ่งใบ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ
ครับผม เข้า turn ครับ Draw phase ครับ ขอ set monster หนึ่งใบครับ
ครับ
แล้วก็เซตการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็ end phase เลยครับ
โอเคครับ ครับ draw phase ครับ หมอบการ์ดหนึ่งใบ ทำการสังเวย Magician Rod
ครับผม
เรียก Dark Magician Girl ออกมาครับ
เอ๊ะโอเคครับ สำเร็จครับ
โอเคครับ แล้วก็ ดูไม่น่าไว้ใจเลย ผมขอเข้าเป็น
อืม
phase สองแล้วก็ end phase เลยครับ
ครับผม โอเค turn ผมครับ Draw phase จั่วการ์ดครับ โอเค ขอบูชายัญ monster สองตัวครับผม
ครับนี่มันอัญเชิญแบบ
เพื่อ Normal Summon Blue Eye White Dragon ครับ
คลาสสิกสุดๆ
จากนั้นครับผมเข้า Battle Phase เลยครับโจมตีเลยครับ
ครับ เปิดการ์ดที่หมอบอยู่ครับการ์ดกับดัก
ครับผม
barrier ศักดิ์สิทธิ์ Mirror Force
เฮ้ Mirror Force ครับ เขาจะบอกว่าจะทำลาย monster ที่ตั้งโจมตั้งโจมตีอยู่เพราะฉะนั้น
monster ที่ตั้งโจมตีอยู่ทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามเมื่อฝ่ายโจมตีเข้ามา
ผมจะเปิดการ์ดที่หมอบอยู่ครับผม
มานี่
Book of Moon ครับผม Target Blue Eye White Dragon นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นความป้องกัน
มันกลับไปความเฉยเลย
ใช่ มันจะอยู่ในสถานภาพป้องกันก็จะไม่ถูกทำลายโดย
ครับผม
Mirror Force ครับผม
ครับผม
อ่ะ Resolve ออกผลนะครับมีอะไรต่อไหม
อืม ไม่ครับ
โอเค อ่า แล้วก็มีสปอตเปี้ยง
เปลี่ยนไปแล้ว
อ่า ไม่โดนใครครับ อ่า จากนั้นเป็น phase สองนะครับแล้วก็ไม่ทำอะไรแล้ว
ครับผม
ขอ end phase เลยครับ
ครับผม draw ครับ อืม
แหม อุตส่าห์เรียกมา โดยการเสีย monster สองตัว จะมาทำลายกันแบบนี้ไม่ได้นะ
นั่นสินะ ใช้ความสามารถของ Magician Rod ในสุสานครับ
ครับผม
ผมทำการสังเวย
อื ม
Black Magician Girl เพื่อนำ Magician Rod กลับขึ้นมือครับ
ครับ
จากนั้นลง Magician Rod กลับมา
ครับผม ลงสำเร็จครับ
ครับ ลงสำเร็จ ผมทำการหาเวทกับดักที่ติดเผาเอ้ยติด Dark Magician หนึ่งใบขึ้นมือได้ครับ
ครับ
ผมนำ Eternal Soul ขึ้นมือ
ครับ
หมอบการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ
ครับผม Draw phase ครับ จั่วหนึ่งใบ Standby phase ครับ ทำอะไรไหม
ไม่ครับ
Main phase ครับ
ครับ
ขอ flip Blue Eye White Dragon กลับขึ้นมาตั้งโจมตีครับ
ครับ
จากนั้นใช้เอฟเฟกของ Rider of the Storm Wind บนมือนะครับผม Target Monster เผ่ามังกรที่เป็น Normal Monster หนึ่งตัวนะครับ
ครับ
เอาตัวนี้ไปสวมครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดตัวนี้จะถูกทำลายสามารถทำลายตัวมันเองแทนได้
ครับ
ครับ แล้วก็ถ้ามันตีโจมตี monster ที่ตั้งป้องกันอยู่เนี่ย จะเอา Attack นะครับไป
โจมตีทะลุ
ลบ Defense แล้วก็ทะลุ life
โจมตีทะลุด้วย
ใช่ ขอเข้า Battle Phase เลยครับ
ครับ
สามพัน โจมตีเลยครับ
ครับ รับ damage ครับ
พันสี่ร้อย นะครับ Main Phase สองครับ set monster หนึ่งตัวครับ
ครับ
จากนั้น End Phase เลยครับ
ครับ ในช่วง End Phase ครับผมเปิด
ครับผม
Eternal Soul ครับ
ครับ
ใช้ความสามารถของ Eternal Soul นำ Dark Magician เข้ามาในสนาม
โอเค ขอเปิดการ์ดกับดักครับ Bottomless Trap Hole นะครับ เมื่อ monster ที่พลังโจมตีมากกว่า พันห้าร้อย ถูก summon มาครับ สามารถที่จะทำลายตัวนั้นแล้วก็เอาออกนอกเกมได้เลยครับ
อืม
อ่าเชียร์อะไรต่อไหมครับ
คงให้ไม่ได้นะครับ
โอ้
ผมต้องใช้พระเจ้า
พระเจ้า
ผมต้องยอมจ่าย life point ครึ่งหนึ่ง
โอเค
ผมห่วงครับ
โอเคครับ เชียร์ต่อไม่ได้แล้วครับ
ครับ แล้วเนื่องจาก Dark Magician ถูกอัญเชิญลงมาสำเร็จนะครับ
ครับผม
ผมทำการ banish
มาที่ไปนี้เลย
การ์ดที่หมอบอยู่เลย
โอเคครับ อ่า นี่ก็ไปนอกเกม โอเค อันนี้ก็ลง graveyard
ครับ ครับผม
ครับผม อ่า อันนี้ช่วง end phase อยู่เนาะก็ผ่านเลยครับ
ครับ ครับ เป็น draw phase ครับ Standby phase Main phase ครับใช้ความสามารถของ
ครับ
Eternal Soul
ครับ
ในใน turn ของผม เรียก Dark Magician อีกหนึ่งใบเข้าบนสนาม
โอ้โห มีสองตัวด้วย
ความสามารถของ Dark Magic Circle ทำงานครับ
ครับ
ทำการ
รีมูฟ
remove Blue Eye ทิ้งครับ
ไม่นะ แล้วเราสวมทำไมเนี่ย
หมดแล้ว
ไม่ได้กัน รีมูฟด้วย
โอเคครับ
โอเคครับ
แล้วก็เข้าสู่ช่วง Battle Phase
ครับผม
Battle Phase Dark Magician โจมตี สองพันห้าร้อย ครับ
เอื้อเข้าครับ
Dark Magician อีกหนึ่งตัวโจมตี สองพันห้าร้อย ครับ
เอื้อ โดนไปแล้ว ห้าพัน
ครับ
โอเคครับ
จบ turn ครับ
โอ้โห จบกัน
หมดกันที่สร้างมากับมือ
<laughs> เข้า turn
หายไปกับตา
draw phase ครับ main phase ครับ ขอ normal summon Maiden with Eye of Blue มาตั้งโจมตี
ครับผม
จากนั้น end phase เลยครับ
ครับ เข้า turn ครับ draw phase
ครับผม
stand by phase นะครับ main phase ผมขอใช้การ์ดเวทมนต์ Thousand Knife ครับ
ครับผม
target ไปที่ Maiden with Eye of Blue ครับ
ครับผม ขอขอ
ทำลาย
chain effect ของ Maiden with Eye of Blue นะครับผม
ครับ
ถ้าเกิดตัวเขาเนี่ยถูก target จาก effect card นะครับ สามารถใช้ effect ได้ ก็คือจะเรียก
ครับ
Blue Eye White Dragon แบบ Special Summon นะครับ จากมือ deck หรือว่าสุสานได้เลยครับหนึ่งตัว
ครับผม
โอเคใช้เอฟเฟกนะครับ chain อะไรต่อไหมครับ
ไม่ครับ
โอเค Blue Eye White Dragon
อย่างแรกผมให้ Dark Magician โจมตีที่ Blue Eye ครับ
ฮะอะไรกันเนี่ยคิดจะทำอะไรครับอ่าอ่าเอาเลยครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ครับผมเสีย life ห้าร้อย
อ้าว
แล้วก็ Dark Magician ตกสุสานนะครับ
ครับผม
main phase สองครับ
ครับ
ใช้ความสามารถของ Magician Soul ครับ
ครับผม
ผมสามารถนำการ์ดที่ติดชื่อ Black Magician จากมือและจากใน deck ลงสุสานได้ ผมใช้ความสามารถของ Magician Soul เอ่อ Magician Soul ครับ
ครับผม
นำการ์ด Spellcaster Level หก หรือมากกว่า
ครับ
ลงสุสานจากกอง
ครับผม เพื่อที่จะ
จากนั้นใช้ความสามารถที่ใช้ความสามารถตัวเลือกที่สองครับบอกว่านำการ์ดนี้จากมือลงสุสานไปด้วยเพื่อที่จะอัญเชิญ
ครับ ครับ
Black Magician กลับเข้ามาได้
ครับผม
ดังนั้นผมอัญเชิญ Dark Magician ครับ
ครับ
และความสามารถของ Dark Magical Circle ทำงานครับ
ครับผม
เมื่อ Dark Magician เข้าสนาม ผม banish Blue Eye ทิ้งเลยครับ
ไม่นะอ้าวแล้วผมจะเล่นอะไรทีเนี้ย
นั่นสิครับ หมดแล้ว
โอเคครับ
แล้วก็การจบ turn ครับ
ครับผม draw phase ครับ อ้าว set monster หนึ่งใบครับผม แล้วก็ end phase เลย
ครับ Draw phase ครับ โอเคนะครับ แล้วก็ main phase แล้วก็ battle phase นะครับ Dark Magician โจมตี
ครับ ผม
monster ที่ตั้งป้องกันอยู่ครับ
ครับไคบาแมน
แล้วก็ Dark Magician หนึ่งตัวโจมตีหนึ่งครั้งครับ
ครับเออ
life point เหลือสามร้อย
เหลือห้าร้อย
ห้าร้อยอ๋อครับ โอเคครับ
โอเคครับ
แล้วก็จบ turn นะครับ
แล้วผมจะสู้ยังไง
นั่นสิครับ Blue Eye ไปแล้วสอง
เข้า turn ครับจั่วครับเจ็ดการหนึ่งใบครับ ผ่านครับ
โอเคครับ ก็ draw phase standby phase main phase
ครับ
battle phase ครับ โจมตีครับ
ครับ เอื้อ
แล้วก็โจมตีหนึ่งครั้งครับ
เอื้อ โอเค ตายแล้วครับ
ครับ
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ NX Battle ในวันนี้ครับผม ก็จะเป็นการเล่นตัว Structure ให้ดูนะครับซึ่ง
ครับ
deck ของเราเนี่ยเป็น
ผสมมาจากสอง deck
สอง deck กับ
แค่สองกล่องเท่านั้น แล้วก็ตัว promo pack ที่อยู่ข้างหลัง
กับสอง ใช่เขาเรียกว่า Power Up Pack ใช่ครับผมอ่ะสำหรับใครที่สนใจนะครับ
เข้าแพ็คใช่
อยากเล่น ในส่วนของตัว Dark Magician แล้วก็ตัว Blue Eye นะครับก็สามารถตามหาได้แล้วนะครับวันนี้นะครับที่ NX Gallery ทุกสาขานะครับรวมถึงช่องทางออนไลน์นะครับ Shopee Lazada ก็มีเช่นกันครับแล้วก็นะครับสำหรับ NX Battle นะครับครั้งต่อไปจะเป็นการ์ดเกมอะไรเป็น deck อะไรมาสู้กันเนี่ย
อย่าลืมติดตามกันได้ที่ NX Channel แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์
ครับผม
กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ